คู่มือเพาะปลูกของพระชายาตอนที่หนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะคะ สี่ปีก่อนเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฉันชื่อหยุนโย่ ปีนี้อายุ สิบแปด ปี ภพที่แล้วฉันเป็นสายลับป้ายทองของแก๊งมังกร หรือ ซี ดี จี ในภพนี้ฉันได้ข้ามเวลามายังยุคเสียนฮ่วน ที่นี่ฉันสามารถเป็นผู้เป็นผู้ฝึกตนได้ ยุคเสียนฮ่วนช่างเหมาะกับสาวงามอย่างข้าจริงๆ วันๆเอาแต่วันๆเอาแต่รบราฆ่าฟัน แบบนี้ถึงจะเหมาะเป็นกับคนอย่างข้า ต้องเป็นเพราะชาติก่อนฉันทำความดีไว้มาก ทำให้สวรรค์ชดเชยให้แก่ชีวิตน้อยๆของฉัน ในภพนี้ ในภพนี้ฉันต้องสูญเสียความทรงจำเมื่อสี่ปีก่อน โอ๊ย โอ๊ย ฝันถึงชาติภพก่อนอีกแล้ว สี่ปีก่อนข้าได้แต่งเข้าจวนอ๋องท่านหนึ่ง นั่นคือท่านอ๋องหมิง โอ้สวรรค์ แม้แต่ความรักก็ยังไม่เคยมีแต่กลับกลายเป็นหญิงที่ได้แต่งงานแล้ว อ๋องหมิงผู้นี้ผู้คนว่ากันว่าเป็นบุรุษรูปงาม เป็นองค์ชายแห่งความเที่ยงตรง แต่มี แต่ก็มีคนกล่าวว่า เขาเป็นผู้ล้มล้างแผ่นดิน เป็นปีศาจชั่วร้ายที่มิอาจเทียบได้ พลังเขาช่างน่ากลัว เพียงคนเดียวก็ทำลายได้ทั้งเมือง เห็นทีข้าต้องตั้งใจฝึกตนให้ฝีมือ ฝึกตนให้มีฝีมือ เพื่อที่จะต้องทำความรู้จักกับสามีของข้าอย่างดี คู่มือเพาะปลูกของพระชายา โปรดติดตามตอนต่อไป เรื่องนี้อาจจะได้ลงคลิปประมาณเดือนกุมภานะคะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ตอนเดียว มันเป็นเรื่องใหม่ด้วย สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย